แล้วขอยังไหนดูหน่อย
Record แล้วทางนี้ record แล้ว
โอเคครับได้แล้วครับอ้าว 3 2 1
สวัสดีครับ
เป๊ะอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยยังไลฟ์สดบ่
บ่บ่บ่
ของไทยคลิป
ประตูธรรมดาก็ต้องเป๊ะอยู่แล้ว
มื้อนี้มาถ่าย MV ให้น้องอ๊ะอาย เพลงใหม่เพลงแรกของน้องครับ กำลังตั้งของครับพี่น้อง ตั้งของกับเสือตั้ง ครับพ่อหนาเพิ่นกำลังเรียนโทรศัพท์ มาตั้งของครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ตะกิ๊กยูทูบเบอร์นะครับ ส่องดังทั้งเมืองอุบลเท่าละครับพี่น้อง
เอามา
ตั้งของกันครับตั้งของกัน
ใช่ไปด้วย
เอากระเป๋าบัวแปะลงที่หลัง
ครับ กำลังเตรียมของครับมาหอดจอดถึ
อาจารย์
ง
ครับ
ออกก่อนครับออกก่อน
สวัสดี
ออกก่อนครับ
สวัสดีคุณพีทครับ สวัสดีครับคุณโซ่ สวัสดีทุกท่านนะครับ งานครับกำลังวนวัวกันเลยครับ สวัสดี
แม่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
เซตอุปกรณ์นะครับเอาไปตากแดด อู้หอนแห้งนะครับมันจากมันกล่องจะตัดตอนไหนนะครับเนาะ
ของอาเซีย
จะรถได้ ไม่ได้ล็อก เดี๋ยว น้องบอกว่าอีกจักหน่อยยังทายนะจ๊ะ
บ่เห็นซ้ำ บ่เห็น
สวัสดีครับ เอ้าบอลนู่นเหรอครับ เรามากับทีมงานตากล้อง
ของน้องน้องน้องที่ไทยมันสีแต่บ่ลูก
ไอ้มีสวยปะ
เป็นเบอร์อะไรครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่แป๊บหนึ่ง ครับผมเลขอะไรครับ
แม่นคือได้
097 992 992 4613
อ้าวไม่มีแบตตี
อะไร
แบต
เป็นอะไรครับ
แบตกล้อง
แล้วก็อยู่กับรถเสือ
แบตกล้อง เอาบักหมวกออกก่อนเลย
หมวก
มันมี
บ้านนั่นเองยังก็เทิงโปรดักชั่น
ถึงโปรดักชั่น
บักหมวก
ไม่เห็น
อันไอ้มุกนี้นะครับ
เอารถไปนั่ง
รถนั่น
ครับ
เอาไม่ได้ เอาออกไปพูด
เปิดเพลงยังไงครับ
กับว่าเปิดก็ได้เพราะว่ามันบ่ได้ใช้เพลงหรอกตัวนี้
เออไอ้นี่ปิดคอได้ปะ
อันนี้ สายยาวป่ะนี่แม่นสายยาวป่ะ ยาวป่ะ
ใช้ไม่บอก
อ่ะละลองได้ละ ครับ
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน
ร้องเลยร้องเลยไม่เป็นไรไม่เอาเสียง
เฉย
ห้ามดูกล้องนะลูก
หายไปเลย
ห้ามดูกล้องร้องไปเลย
ไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือข้างๆหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญกรรมน้อยวาสนา
โอเคครับแป๊บนึงครับ อีก
เห็น
คอร์ดอีกชิ้นหนึ่งครับ
เก็บคลิปอยู่วันนี้ครับ
คอร์ดเอาเวลาลอง
เก็บคลิปลงอยู่
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากจับใจให้มันเป็น
ได้เลยครับ
ชิ้น
อยู่แล้วครับ
คนตรงเก่ง
เปะอยู่แล้วพอละ
ต้มโหลดอายขันมาสงสารจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอาอย่ามาขอมามันก็แห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ก็แล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเรือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเลย
โอเคนี่สวยแล้ว
น้องอายหาล้างถ้วยลูกเร็ว
อย่าเผานะครับยาย ยืนยืน
พอแล้ว
คอยก่อนครับ
พอแล้ว
ยาย
ยืนอยู่นี่เลยไอ้
ยายขวาขวาอีกนิดนึงครับ เยอะเยอะไปครับยายครับขวาอีกครับ โอเคครับ
คนหลอกคนลวง
โอเคครับ record
อาย
โอเคครับยายยายนิ่งๆครับเอาใหม่ครับ
ฟัง ก่อนนะครับ record 5 4 3 2 1แบบยังแปดเด้อ
ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่นะครับยายไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับยายพูดแบบเฉยๆผมจะเป็นมุมกล้องเฉยๆโอเคครับ record ครับ
5 4 3 2
ยายอายมาล้างถ้วยลูก
มาเลยหรอปะ
ฟิวตามมา มาประตู โอเคครับได้ครับผมหาคนนะครับ
ฝากด้วยลูก
ยายยาย
จะไม่มีแนวหลัง
แม่
อย่าเดินมาอีกก็ได้ครับเดินมาอีก
ได้ปะ
โอเคครับ ให้ยายพูดแล้วมองกล้องนะครับว่า ให้ว่าแบบว่ามาล้างถ้วยขึ้นมานะครับ ไม่ต้องเกรงครับยาย ครับ
ไอ้มาล้างถ้วยลูกเร็ว
อีกทีนึงครับ
ไอ้มาล้างถ้วยลูก
ว่าส่วน คนอยู่ข้างนอกปากแรงต้องเอาไม้บ่
เดี๋ยวน้องตัว
เพราะว่า
ต้องเบิ่งเอามุ่งไปว่า ทุบพอดีเลย
นะมุมนี้
เอาสอดมาหันใส่เขา ได้เอาล่างลูก อีหลาไงขึ้นลูก
ให้ว่าอยู่หมองนี้บ่
ไงสกอตไปขึ้น จ้ะ ย่างหลังก่อน
ที่นี่ได้ปะได้ปะได้จะเอาให้เห็นว่าตัวได้เห็นจานเห็นอย่างนี้เนี่ยทำมาข้อถอยไปอีก
เฮ้ยก็ระวังขา
เอาหมดเลย เปิดเท่าไหร่นี่17ป่ะ
ป้าก็อยู่ว่าใจกี่ เกาอยู่อยู่บ่
เข้ามาเข้ามาอีก
โทษนะครับ
ได้เอากล้องเขามันจับกระแดกบองมันมาลูก
เออได้อยู่ได้อยู่
ต้องอยู่บ่
มันเห็นบอลน่ะเขากล้องมาเขาอีกก็ได้
บ่เขาบ่เขาเอาวงบ่เขา นิดหน่อย
ทำนี่ละทำนี่ละมันมาถือหันซ้ายหันขวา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  โอเค
เขามาดิ
เอาแสงลงน้ำเดือดเสือมันสีค่อย
ล่างจะไปหยิบ หยิบต่อ
แม่ไปเอากล้องเขากับกระแดก
หมายถึงล่างที่หลาล่างสวยได้จัก
เอารีแสงอีก
ต้องพอจะบอกที่หลังกันล่างไป คิดไปเฮ็ดจังได๋สิหอบความฝันเนาะล่างล่างหยิบหยิบปุ๊บ ล่างจากใบซองไปได้ข้าวนึง เดี๋ยวเห็นน้ำโศกก็เลยยิ้มเรายิ้มแบบ ไม่ได้เสียไหมลูกเดี๋ยวเห็นปุ๊บ เมื่อปฏิเสธปุ๊บเดี๋ยวเห็นปุ๊บ ขอปั๊บ อ่ะน้ำโศกอ่ะ ล่างล่างมันแล้วก็ล่างต่อ
เอาละวะ โอเคครับ
ถ้วยน้ำลูก นั่นใดสิหอบความฝันเนาะ โอ้ย ล้างก่อนลูก ล้างก่อน สักสองใบจะค่อยเอาให้มัน คิดไป โอ้ย ถูกคือยากแท้ เอาถ้วยขึ้นมาเก็บไว้ เอาล้างต่อลูก ล้างต่อไม่แล้ว ล้างใส่เลย จุ่มน้ำสะอาดเก็บไว้ต่อลูก
ที่นี่ที่แม่พ่อว่าให้มันตัด แล้วขอยัง
ขอยัง
Record แล้ว ทางนี้ record แล้ว
โอเคครับได้แล้วครับอ้าว 3 2 1